นิทรรศการนี้ก็คือจะแบ่งออกเป็น สอง เรื่องนะครับที่ต้องการจะสื่อสาร เรื่องแรกก็คือเราต้องการจะหาคำตอบว่าชีวิตของเราเนี่ยคืออะไรคือใครมนุษย์เนี่ยอะไรที่มันเป็นการ identify ของตัวมนุษย์ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ และในนิทรรศการอันนี้มันก็จะเป็นวิธีการหาคำตอบในแบบของเราโดยการเปลือยแต่ละ layer แต่ละชั้น ตั้งแต่ ตัวตนกล้ามเนื้อหนังกระดูกแล้วก็นามธรรมว่า identify ตัวเราที่แท้จริงเนี่ยมันคือตรงไหน ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคการทำงานที่ เอาเรื่องของ innovation ของ printing นะครับมา combine ในการทำงาน craft ต่างๆ ในการ paint ในการทำงานประติมากรรม แล้วมันก็จะเป็นการใช้ <coughs> นวัตกรรมทางการพิมพ์ของ Fujifilm ครับ มันก็จะได้งานที่ออกมาค่อนข้างจะสนุกสนาน แล้วก็แปลกใหม่ครับผม สัก สาม ชิ้นเนี่ยชิ้นแรกก็จะเป็นงานหัวใจครับอยู่ด้านนู้น โดยงานหัวใจเนี่ย ที่เป็นงานชิ้น ที่เราชอบมากที่สุดเพราะว่าหัวใจเนี่ยมันก็จะเป็น มันก็จะเป็นเรียกว่าแกนหลักของร่างกายอะนะตามตามตามความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ที่จะชอบใช้คำกัน แล้วก็ด้วยเทคนิคด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกมันน่าสนใจการเอาดินมาอัดทำให้มันแตก แล้วก็การเอา dry toner มาพิมพ์ทำเป็นเฟรมหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ผสมผสานกันได้ลงตัวเป็นอีกหนึ่งภาพที่เราชอบมากที่สุด ภาพที่ สอง ก็จะเป็นภาพผู้หญิงกางปีกอยู่ตรงด้านนู้นนะครับ ภาพนั้นมันก็จะเป็นการเอา dry toner มา combine กับการ heat foil ซึ่งมันก็จะการเป็นการใช้นวัตกรรมทางการพิมพ์เข้ามาเซิร์ฟสุนทรียภาพของภาพนี้ จากเดิมที่มันเป็นแค่ painting เปล่าๆอะไรประมาณนี้ครับ และด้วยความที่ลักษณะของภาพมันเป็นผู้หญิงกางปีกอ่ะมันให้ความรู้สึกที่ค่อนข้าง impact ส่วนอีกงานหนึ่งก็จะเป็นงาน sculpture ตรงข้างหน้าครับ ก็คือจะใช้งานพิมพ์มาผสมผสานบริเวณ ส่วนที่งอกออกมาจากศีรษะ แล้วก็งานนี้ก็จะเป็นงานทำมาจาก epoxy แล้วก็ปั้น ด้วยลายเส้นที่เราค่อนข้างชอบ แล้วก็เป็นลายเซ็นของเราประมาณนี้เราก็เลยให้เป็นอีกหนึ่งชิ้นเอกของเราประมาณนี้ครับ